สำหรับ Black Mamba Jersey เนี่ยนะคะ Kobe Bryant เนี่ยเป็นคนออกแบบเองค่ะ ถือเป็นหนึ่งใน City Edition แล้วก็เป็น Raw Series ค่ะ เสื้อเนี่ยมีการดีไซน์แบบเป็นคอกลมคว้านลึกค่ะ ที่มาจากเสื้อแข่งทีม LA ในยุค Showtime นั่นเองค่ะ ลายเสื้อเนี่ยค่ะจะเป็นลายเกล็ดงูสวยงามมากๆ ตามฉายาของ Kobe Bryant เลยค่ะ พอได้สวมใส่แล้วเนี่ยรู้สึกถึงพลังของ Black Mamba เลยค่ะ สมกับเป็นเสื้อดำนำชัยของทีม LA Lakers จริงๆ ของมันต้องมีจริงๆค่ะไม่แน่
ครับ สั่งซื้อได้ทาง Facebook นะครับ Line แอดหรือจะเป็นเว็บไซต์
รีบๆเลยนะคะ ของเหลือน้อยทุกทีแล้วค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง NBA Mania Channel วันนี้เราทั้งสองคนแอดมินตูกับแอดมินเอจากเพจ NBA Mania ก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ ติดตามชมข่าวคราวรอบๆลีกรวมไปถึงประเด็นเด็ดๆที่เกิดขึ้นในเกมเมื่อวาน แต่ก่อนที่จะเข้าสู่คอนเทนต์ในวันนี้ค่ะ ขอกำลังใจให้พวกเราทั้งสองคนด้วยนะคะ ขอไลค์หน่อยค่ะ
ขอไลค์ด้วยครับ เราไปเริ่มกันที่เกมระหว่าง LA Lakers กับ Portland Trail Blazers นะครับ เป็นเกมที่หลายต่อหลายคนเนี่ยเฝ้าลุ้นไปพร้อมๆกันครับ
ค่ะ
และในเกมเมื่อวานเนี่ยก็ต้องยอมรับผลงานของเดเมียน ลิลลาร์ดจริงๆนะครับ เขายิงทุกระยะเลยครับไม่ว่าจะเป็นระยะโลโก้ระยะ 3 คะแนนตรงไหนเนี่ยลุยเข้าไปทำแต้ม เรียกว่าทำทุกอย่างได้ดีจริงๆ ในขณะที่ LA Lakers ได้แอนโทนีเดวิสนะครับในเกมเมื่อวานเนี่ยเขาทำอย่างเต็มที่แล้วจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นการเก็บแต้มใต้แป้นการยิงระยะกลางการยิงทุกระยะเลยเนี่ยครับพยายามเอาชัยชนะให้กับ LA Lakers ให้จงได้ แต่สุดท้ายก็ไม่ไหวจริงๆครับในเกมเมื่อวานเนี่ยคาคูสมากับอังเดรดรามอนเนี่ยผลงานไม่ดีเลยครับอังเดรดรามอนเนี่ยฟาวเอาตั้งแต่ในช่วง quarter ที่ 3 คาคูสมายิงยังไงก็ยิงไม่ลงครับมีเพียงอเล็กซ์คารูโซนะครับกับ KCP ที่พยายามทำแต้มเสริมให้กับแอนโทนีเดวิสครับแต่สุดท้ายก็ไม่ไหวครับ Portland Trail Blazers เอาชนะไปได้อย่างยอดเยี่ยมการพ่ายแพ้เมื่อวานเนี่ยครับทำให้ LA Lakers เนี่ยตกไปอยู่ในพื้นที่ Play-in เป็นที่เรียบร้อยครับอันดับ 7 และตัวเลขวิเคราะห์เชิงลึกเขาก็ได้ออกมาบอกแล้วนะครับว่า LA Lakers เนี่ยมีโอกาสที่จะต้องเล่นในพื้นที่ Play-in เนี่ยครับถึง 73% นั่นหมายความว่าโอกาสในการกลับเข้าไปอยู่พื้นที่ Play-off เนี่ยค่อนข้างยากมากๆในประวัติศาสตร์เนี่ยครับถ้าเกิดเพื่อนๆมองย้อนกลับไปเนี่ยทีมที่อันดับต่ำที่สุดนะครับนั่นคืออันดับ
ค่ะ
8 New York Knicks ที่สามารถฝ่าตะลุยเข้าไปจนถึง NBA Finals ได้ทีมที่ได้แชมป์และอันดับต่ำที่สุดนะครับนั่นคือ Houston Rockets ในปี 1995 ตอนนั้นพวกเขาอยู่ในอันดับ 6 ครับแต่สามารถฝ่าดงทุกอย่างครับเข้าสู่ NBA Finals แล้วก็กวาด Orlando Magic 4-0 เลยนะครับเรียกว่าเป็นแชมป์ที่อันดับต่ำที่สุดในประวัติศาสตร์ของ NBA แล้วนั่นหมายความว่าถ้าสมมุตินะครับฤดูกาลจบลงตรงนี้และ LA Lakers เนี่ยสามารถเข้า Play-off ในอันดับที่ 7 แล้วตะลุยไปจนคว้าแชมป์ NBA ได้เนี่ยเขาจะกลายเป็นทีมแรกนะครับที่อันดับต่ำที่สุดครับแต่สามารถคว้าแชมป์ได้จะเกิดขึ้นได้หรือเปล่าเนี่ยเราต้องมารอชมกัน
จะไหวไหมคะเนี่ย
เหนื่อยเหมือนกันครับแต่ในเกมเมื่อวานเนี่ยต้องถือว่าแอนโทนีเดวิสเนี่ยเขาพยายามอย่างเต็มที่แล้วจริงๆนะครับต่อสู้ทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นการทำแต้มการ rebound เห็นแล้วเหนื่อยแทนจริงๆครับและเพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าตั้งแต่ที่พวกเขาเนี่ยได้ตัวอังเดรดรามอนมาร่วมทีมเนี่ยผลงานของเขาไม่ค่อยดีเลยนะครับชนะแค่ 5 แพ้ไปถึง 11 ตอนนี้เรากำลังมีลุ้นแล้วนะครับในการเล่น Play-in เกมแรกเนี่ย LA Lakers มีโอกาสเจอกับ Golden State Warriors แล้วครับนั่นหมายความว่าเราจะได้ชม LeBron James ครับเจอกับ Stephen Curry แต่หัววันเลยครับ LeBron James เคยบอกเอาไว้นะครับว่าใครก็ตามที่คิดค้นระบบ Play-in ขึ้นมาเนี่ยสมควรโดนไล่ออกแต่แอดมินเอเนี่ยคิดว่าใครก็แล้วแต่ที่คิดค้น ระบบ Play-in นี้ขึ้นมาเนี่ยสมควรได้การเลื่อนขั้นจริงๆ นี่เรากำลังจะได้ชมสเตฟเฟนเคอร์รีกับเลบรอนเจมส์แต่หัววันเลยครับถือว่าเป็นกำไรจริงๆ และในเกมเมื่อวานเนี่ยนะครับถือว่าเป็นเกมแรกนะครับที่ทางเมืองเนี่ยอนุญาตให้แฟนๆเนี่ยกลับเข้ามารับชมในสนามทางทีมเนี่ยก็รีบเปิดรับเลย 10%จากความจุในสนามของ
ค่ะ
Moda Center นะครับประมาณ 1,900 คนเมื่อวานเป็นเกมแรกเนี่ยทุกคนต่างช่วยกันเชียร์ปรบมือให้กับทีมอย่างยิ่งเลยครับถือว่ามีความสุขมากๆ กลับมาเกมแรกเนี่ยก็ชนะ LA Lakers ได้แบบนี้ ในฤดูกาลนี้เนี่ยครับถือว่า Portland Trail Blazers เนี่ยเป็นทีมรองสุดท้ายนะครับที่เขาอนุญาตให้แฟนๆเนี่ยกลับเข้ามารับชมในสนามเหลืออยู่แค่ทีมเดียวเท่านั้นครับนั่นคือ OKC Thunder ที่พวกเขาก็ประกาศแล้วนะครับว่าในฤดูกาลนี้เนี่ยจะไม่ได้ให้แฟนๆกลับเข้ามารับชมในสนาม เจอกันอีกทีเนี่ยในฤดูกาลหน้า ดังนั้นตอนนี้เนี่ยนะครับ 29 ทีมครับครบแล้วแฟนๆกลับเข้ามารับชมในสนามจะมากจะน้อยเนี่ยแต่ก็ถือว่าเป็นทิศทางที่ดีครับสัญญาณที่ดีมากๆเชื่อว่าจะต้องมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆจนกว่าจะถึงเพลย์ออฟครับ
เราไปดูความยอดเยี่ยมของ 2 ทีมฝั่งตะวันตกยูทาห์แจ๊สเอาชนะเดนเวอร์ nuggets ไปได้อย่างเหนือชั้น พวกเขาได้เกมแห่งชีวิตของโบยาน โบกดาโนวิชที่ทำไปถึง 48 แต้มยิง 3 คะแนนลงอีก 8 ลูกค่ะ ถือว่าเป็นการทำแต้มมากที่สุดในชีวิตการเล่นของตัวเขาเอง และก็ถือว่าเป็นคนแรกในประวัติศาสตร์ของทีมยูทาห์แจ๊สที่สามารถทำแต้มระดับอย่างน้อย 45 แต้มกับการยิง 3 คะแนนลง 8 ลูก และก็ถือว่าเป็นการทำแต้มมากที่สุดต่อจากคาร์ล มาโลนที่เคยทำเอาไว้ 56 แต้มในฤดูกาลปกติค่ะในปี 1998 ยอดเยี่ยมจริงๆนะคะ เราไปต่อกันที่ทีมอันดับ 2 อย่าง Phoenix Suns ค่ะ เมื่อวานเนี่ยต่อสู้กับ New York Knicks เกมเนี่ยค่อนข้างหนักเลยค่ะ มีปากมีเสียงแล้วก็มีการประทะกันของนักกีฬา แต่ในท้ายที่สุด Phoenix Suns ก็แสดงให้เห็นถึงความเหนือกว่า แล้วก็คว้าชัยชนะไปได้อย่างยอดเยี่ยมคริสพอลในเกมเมื่อวานค่ะทำไปถึง
ครับ
17 แต้มกับอีก 11 แอสซิสต์โดยที่ไม่มี turnover เลยสักครั้งเดียวค่ะ ถือว่าเป็นครั้งที่ 6 ในฤดูกาลนี้ที่คริสพอลเนี่ยสามารถทำแอสซิสต์อย่างน้อย 10 ครั้งโดยที่ไม่มี turnover เลย
สุดยอด
สำหรับผู้เล่นคนอื่นเนี่ยอย่างมากก็ทำได้แค่ 2 ครั้งเท่านั้นค่ะ และนี่ก็คือคริสพอลในร่างอายุ 36 ปีฤดูกาลที่ 16 ค่ะ โอ้โห ยังคงยอดเยี่ยมจริงๆ
เราไปดู 2 ผู้เล่นอนาคตไกลนะครับเริ่มกันที่ลูก้าดอนชิกก่อนครับในเกมเมื่อวานเนี่ยเขานำทีมดัลลัสแมฟเวริกนะครับจัดการใส่คลิฟแลนด์คาวาเลียไปแบบสบายๆเลยครับเจ้าตัวในลงสนามทำการแข่งขันทั้งหมด 23 นาทีนะครับ 9 วินาที กดไป 24 แต้มกับ 8 rebound ทำให้เขากลายเป็นผู้เล่นที่สามารถทำแต้มถึง 5,000 แต้มเนี่ยเร็วที่สุดนะครับด้วยการลงสนามเพียง 194 เกม และยังเป็นผู้เล่นที่อายุน้อยที่สุดอันดับที่ 4 นะครับตลอดกาลของ NBA ด้วยอายุเพียง 22 ปีกับ 68 วัน อีก 3 คนที่สามารถทำถึง 5,000 แต้มด้วยอายุที่น้อยกว่าลูก้าดอนชิชเนี่ยนะครับอันดับ 1 คงเป็นเลบรอนเจมส์ครับ 21 ปี 22 วัน อันดับ 2 เป็น kevin durant ครับ 21 ปีเช่นกันแต่เป็น 133 วันครับแล้วก็เป็นคาเมโลแอนโทนีครับ 21 ปี 292 วัน แล้วก็มาเป็นลูก้าดอนชิชในเกมเมื่อวานครับหากไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ยนะครับดัลลัสแมฟเวริกน่าจะยึดอันดับ 5 ในฝั่งตะวันตกได้แน่นอนครับอีกหนึ่งคนครับผู้เล่นอนาคตไกลหันไปดูในฝั่งตะวันออกกันบ้างนั่นคือลาเมโลบอลจากที่เกมก่อนหน้านี้นะครับเขามีการยิงที่ไม่ค่อยดีครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมบุก 2 คะแนน 3 คะแนนก็ตามในเกมเมื่อวานครับสามารถลบล้างผลงานที่ไม่ค่อยดีครับเมื่อวานครับทั้งยิงทั้งลุยเข้าไปเอาฟาวเก็บแต้มจากจุดโทษเหลืออยู่อย่างเดียวนั่นคือการยิง 3 คะแนนที่ยังไม่ทำงานแต่ไม่เป็นไรครับลาเมโลบอลค่อยๆมาแน่นอนหลังจากที่กลับมาจากการบาดเจ็บชาร์ลอตต์ฮอร์เน็ตในฤดูกาลนี้เนี่ยครับเชื่อว่าแฟนๆบาสหลายๆคนเนี่ยให้ความสนใจนะครับแล้วก็ติดตามรับชม หลังจากที่พวกเขาได้ draft ตัวลาเมโลบอลเข้ามาร่วมทีม เพราะว่าเด็กคนนี้เนี่ยโอ้โหสร้างผลงานได้อย่างประทับใจมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการลุยการส่งให้กับเพื่อนครั้งแล้วครั้งเล่าการส่งงามๆแว็บหนึ่งเนี่ยเชื่อว่าแฟนๆบาสยุค 90 เนี่ยน่าจะนึกถึงเจสันวิลเลียมครับเจ้าของฉายา White Chocolate นี่แหละการจ่ายของเขาเนี่ยคาดเดาไม่ได้เลยนะครับเดี๋ยวก็ใช้ศอกส่งบ้างเดี๋ยวก็ส่งแบบไม่มองทำอะไรเงี้ยคล้ายๆกับลาเมโลบอลในตอนนี้เลยครับสร้างสีสันให้กับทีมชาร์ลอตต์ฮอร์เน็ตเป็นอย่างยิ่งเลยครับ
พอพูดถึงทีมลุ้นเข้า Play In เมื่อวานเนี่ยชิคาโก bulls เขาก็สร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะคะ ยื้อลมหายใจของทีมตัวเองค่ะ เอาชนะบอสตันเซลติกส์แซคโรวีนในเกมเมื่อวานเนี่ยก็ดูเหมือนว่าพละกำลังค่ะ แล้วก็ร่างกายต่างๆเนี่ยก็เริ่มเข้าที่มากขึ้นการยิงการข้ามดูดีมากขึ้นเรื่อยๆ
จริงครับ
ร่วมกับ kobe ไวท์ค่ะพวกเขาขึ้นนำตั้งแต่ในช่วง quarter ที่ 2 แล้วก็สามารถนำม้วนเดียวจบจนกระทั่งคว้าชัยชนะไปได้ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ นอกจากจะชนะแล้วเนี่ยพวกเขายังจะต้องแช่งให้วอชิงตันวิเซิร์ดเนี่ยแพ้ แล้วก็ไม่ใช่แพ้แค่ 2 เกมนะคะต้องแพ้ 3 เกมด้วยค่ะ แต่ดูแล้วเนี่ยยากแน่ๆเลยค่ะ NBA เพราะว่าช่วงนี้วอชิงตันวิเซิร์ดเนี่ยมีฟอร์มที่ร้อนแรงเหลือเกิน
ยากครับ
จนกว่าจะหมดหวังค่ะ ก็ต้องเชียร์กันต่อไป พอพูดถึงบอสตันเซลติกส์ที่ตกไปอยู่ในพื้นที่ play in ค่ะ ในเกมเมื่อวานเนี่ยไมอามี่ฮีทสามารถเอาชนะมินนิโซตาทิมเบอร์วูฟทำให้พวกเขาเนี่ยขึ้นนำบอสตันเซลติกส์1เกม นั่นหมายความว่าในวันจันทร์ที่ทั้งคู่จะต้องเจอกันเนี่ยมีผลเลยหากบอสตันเซลติกส์ชนะก็สามารถกลับไปยึดอันดับ 6 ได้ค่ะ แต่เมื่อเกมเมื่อวานเนี่ยค่ะโอ้โหจิมมี่บัตเลอร์เนี่ยแสดงผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะคะเขาทำทุกอย่างจริงๆว่าจะเป็นการทำแต้มการ rebound การ assist รวมไปถึงการ steal ในเกมเมื่อวานเนี่ย steal ไปถึง 5 ครั้งค่ะ และในฤดูกาลนี้ค่ะเขาคือผู้นำของลีกในการ steal ที่ 2.1 ครั้งต่อเกม
เราไปดูผลงานของยอดทีมฝั่งตะวันออกกันบ้างนะครับ เริ่มกันที่ฟิลาเดลเฟีย 76ers ในเกมเมื่อวานเนี่ยพวกเขาบี้เอาชนะนิวออร์ลีนเพลิแกนส์ที่ไม่มีไซออนวิลเลียมสันนะครับ ในเกมเมื่อวานเนี่ยนิวออร์ลีนเพลิแกนส์ถือว่าต่อสู้ได้เป็นอย่างดีแล้วครับ แม้ว่าพวกเขาเนี่ยจะแพ้ไปก็ตาม แต่ต้องยอมรับจริงๆนะว่าพวกเขาเอา joel embiid ไม่อยู่จริงๆไม่ว่าจะเป็นการเก็บแต้มใต้แป้นการยิงระยะกลางการยิง 3 คะแนน joel embiid เนี่ยทำได้ครบเครื่องมากๆ รวมไปถึงการ rebound ด้วยนะครับการเล่นเกมรับก็ดี อย่าแปลกใจครับตอนนี้พวกเขาชนะมา 7 เกมติดต่อกันแล้วครับเรียกว่าพร้อมสุดๆก่อนที่จะเตรียมตัวลุยในเพลย์ออฟอย่างที่เคยพูดนะครับว่า Philadelphia 76ers เนี่ยสามารถพร้อมชนกับทุกทีมเลยครับ โดยเฉพาะทีมชั้นนำอย่าง Brooklyn Nets แล้วก็ Milwaukee Bucks ถ้าเกิดสภาพร่างกายของ joel embiid ยังคงเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับไม่ใช่งานง่ายเลยครับสำหรับ Brooklyn Nets แล้วก็ Milwaukee Bucks พอพูดถึง Milwaukee Bucks ครับในเกมเมื่อวานเนี่ยพวกเขาก็ยังคงยอดเยี่ยมนะครับพญากวางเนี่ยยังคงเดินหน้าทะลวงห่วงได้อย่างสบายๆรวมไปถึงคนอื่นๆในทีม พวกเขาเห็น Philadelphia 76ers ชนะมา 7 เกมติดก็เลยไม่ยอมน้อยหน้าครับเมื่อวานก็ชัยชนะเกมที่ 5 ติดต่อกันเหมือนกัน และตอนนี้ครับพวกเขาก้าวขึ้นมาเป็นอันดับ2นะครับแซงหน้า Brooklyn Nets เป็นที่เรียบร้อย แม้ว่าผลงานแพ้ชนะเนี่ยจะเท่ากัน แต่อย่างที่บอกครับในยามที่เจอกับ Brooklyn Nets เนี่ยพวกเขาได้เปรียบ head to head ดังนั้นถือว่าอันดับดีกว่า และในเกมวันนี้ครับถ้าสมมุติว่า Brooklyn Nets แพ้ต่อ Denver Nuggets อีกเนี่ยจะเป็นการพ่ายแพ้เกมที่ 5 ติดต่อกันนะครับแล้วก็จะทำให้พวกเขาเนี่ยตามหลัง Milwaukee Bucks อีกครึ่งเกมครับเดี๋ยวเรามารอลุ้นกัน
เราไปต่อกันที่การประมูลเสื้อแข่งของ michael Jordan ค่ะ ที่แพงที่สุดเท่าที่เคยมีการประมูลเสื้อแข่งของ michael jordan มา
สุดยอดครับ
นั่นก็คือเสื้อแข่งในปี 1983 ค่ะ เป็นปีที่เขาคว้าแชมป์ NCAA ได้ที่ราคา 1,380,000 เหรียญค่ะหรือกว่า 42.7 ล้านบาท ในอดีตนี้นะคะ เสื้อแข่งของ Michael Jordan ที่แพงที่สุดที่เคยมีการประมูลมา นั่นก็คือเสื้อแข่งในปี 1987 ค่ะ เบอร์ 23 ของทีมชิคาโก bulls ที่ 480,000 เหรียญหรือ 14.8 ล้านบาท โอ้โห ไม่ว่าจะเป็นราคาในอดีต หรือว่าราคาประมูลในปัจจุบันเนี่ยโอ้โหล้วนแล้วแต่แพงมากๆ สมกับเป็นพระเจ้าแห่งวงการบาสจริงๆอ่ะ
และสุดท้ายครับอยากจะให้เพื่อนๆร่วมยินดีกับ Russell Westbrook ในเกมวันนี้ Washington Wizards เนี่ยเดินทางไปเยือน Indiana Pacers และในเกมวันนี้ครับ Russell Westbrook เนี่ยสร้างผลงานได้อย่างประทับใจมากๆนะครับเขาสามารถทำ Triple Double ครั้งที่ 35 ของตัวเขาเองในฤดูกาลนี้ได้ แล้วก็เป็นครั้งที่ 181 นะครับในชีวิตการเล่น NBA ของตัวเขาเอง เทียบเท่ากับออสการ์โรเบิร์ตสันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเท่านั้นยังไม่พอเขายังพาทีมเนี่ยนะครับต้องบอกว่าพาทีมขึ้นบ่าเลยครับแล้วก็สามารถเอาชนะ Pacers ไปได้เพราะว่าช่วงท้ายเกมเนี่ยแบรดลีย์บิลเขาบาดเจ็บนะครับตามข่าวคือมีการบาดเจ็บบริเวณกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังซ้ายก็เลยเบรกการลงสนามในช่วง quarter ที่ 4 ครับแล้วก็ในช่วงต่อเวลาไม่สามารถทำการแข่งขันได้แต่ก็ต้องชื่นชมผลงานของแบรดลีย์บิลนะครับวันนี้เนี่ยกดระดับ 50 แต้มนะครับถือว่าเป็นการทำระดับ 50 แต้มครั้งที่ 5 ในชีวิตการเล่นของตัวเขาเองมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของทีม Washington Wizards เท่านั้นยังไม่พอยังเป็นการทำระดับ 40 แต้มเช่นเดียวกันนะครับครั้งที่ 30 ในชีวิตการเล่นของตัวเขาเองนี่ก็มากที่สุดในประวัติศาสตร์ของทีม Washington Wizards เช่นเดียวกัน Russell Westbrook เนี่ยแบกทีมตลอดเลยครับในช่วงต่อเวลาว่าจะเป็นการลุยการจ่ายให้กับเพื่อนและสุดท้ายครับยิงลูกโทษสำคัญมากๆนะครับช่วงท้ายเกมเนี่ย2ลูกติดเลยเท่านั้นยังไม่พอยังมีการบล็อกอีกบล็อกใส่คาริสเลเวิร์ดครับพาทีมเอาชนะไปได้อย่างประทับใจมากๆทำให้การทำ triple double ครั้งนี้เนี่ยมันน่าจดจำมากๆ
ที่ชอบมากที่สุดเนี่ยค่ะมิเน่คือช่วงบล็อกเนี่ยนะคะบล็อกเสร็จปุ๊บเขาเก็บลูกบาสไว้เลยค่ะคือเกมเนี้เป็นเกมของผมนะลูกบาสอันนี้ผมต้องเก็บไว้แหละ
ครับ เก็บไปเลยครับ ใช่ ที่สำคัญเนี่ยนะครับทีมเพเซอร์เนี่ยถือว่าเป็นทีมตรงข้ามนะครับของ Russell Westbrook ที่ไม่ว่าจะเจอกันเมื่อไหร่เนี่ยเขาสามารถทำ triple double ได้มากที่สุดเลยนะครับในเกมวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นครั้งที่ 10 ในยามที่เจอกับเพเซอร์สเป็นทีมต้องห้ามจริงๆครับเจอกับ Russell Westbrook ทีไรเนี่ยโดนสอย triple double ตลอดเลยในฤดูกาลนี้เจอกัน 3 ครั้งโดนทำ triple double ทั้ง 3 ครั้งเลยนะครับความน่าประทับใจของการทำ triple double ของ Russell Westbrook เนี่ยอยากจะเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับในช่วง 6 ฤดูกาลแรกในชีวิตการเล่น NBA ของตัวเขาเองเพื่อนๆเชื่อไหมครับว่า Russell Westbrook เนี่ยทำ triple double ได้แค่ 8 ครั้งเท่านั้นนะครับในขณะที่ออสการ์โรเบิร์ตสันครับในช่วง 6 ฤดูกาลแรกเท่าๆกันเนี่ยเขาทำ triple double ไปถึง 148 ครั้งแล้วนะครับแต่สุดท้ายทั้ง 2 คนตอนนี้เท่ากันแล้วครับ181 ครั้งเท่ากันนั่นหมายความว่า Russell Westbrook เนี่ยเขาเร่งเครื่องมากๆนะครับโดยเฉพาะในช่วงหลายๆฤดูกาลที่ผ่านมา 4-5 ฤดูกาลหลังเนี่ยกด triple double เป็นว่าเล่นตอนนี้ครับอีกไม่กี่วันข้างหน้าครับจะเจอกับแอตแลนตาฮอคส์และเขาก็มีโอกาสนะครับที่จะสร้างหน้าประวัติศาสตร์ขึ้นมาใหม่ครับครั้งที่ 182 เดี๋ยวเรามารอลุ้นไปพร้อมๆกันดีกว่าครับ ในวันนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะต้องทำหลังเกมแน่นอน ถ้าเกิดเขาทำ triple double ครั้งที่ 182 เกมได้ ก็ขอแสดงความยินดีนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณกับผลงานที่ Russell Westbrook เนี่ยทำให้กับพวกเราดูครับ คืนแล้วคืนเล่าต่อสู้ทุกวันจริงๆ
และนี่ก็คือข่าวคราวความเคลื่อนไหวในขณะนี้ค่ะ เป็นกำลังใจให้พวกเราทั้งสองคนด้วยนะคะ ขอไลค์ด้วยนะคะ
ขอ sub ด้วยครับ
ที่โลโก้ NBA Mania ตรงกลางนี้เลยค่ะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารจาก NBA นึกถึง NBA ถึง NBA Mania นะคะ วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ